อุ้ยสวัสดีนะครับนี่ผม อยู่กับ <coughs> อยู่กับเออหมา หมาตัวของผม วันนี้เราจะมาอัดการกินนะครับว่ามันตะกะ จะพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งตะกะไอสัตว์ อ่ะโอเค เฮ้ย น่ากลัว กลัวหมาตัวเองแล้วกู โอเคครับเหลือไว้สักอันหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวดิ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นครับลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ใช่นั่งลง ลุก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 ยากนะมึง อ่ะเดี๋ยวหนึ่งนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงเลย เออนะ เราก็ยังไม่ได้กิน ขอมือหน่อย เออขอมือหน่อยข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ไม่ใช่ข้างนั้นวางลงก่อนข้างนี้ เห็นไหมได้แล้ว ขอดูหน้าหน่อยครับดูหน้าหน่อยนะ หมาน่ารัก น่ารักมากครับชื่ออะไรครับ ชื่อ หนูจ๋าครับ อายุกี่ปีฮะ สามสิบเจ็ดปีหรือห้าปีนั่นเองครับ แน่นะฮะรู้อายุตัวเองนะครับ ห้าปีเท่ากับสามปีเอ้ย ห้าหนึ่งปีของหมาเท่ากับสามปีนะครับ เท่ากับสามปีของคน ลืมไปต้องให้กิน โอเคครับหมาดุนะครับ นะโอเคจะดูว่า อยากคุณอยากรู้ไหมว่าหมาของผมไม่ชอบตรงไหนนะชอบไม่ชอบให้คนจับตูด เอ้าทำไมมันนิ่งจังวะ หาของกินบ้า ไม่มีแล้ว งั้นเราจะมาแปรงขนหมา เขาคือเมื่อกี้เขาอยากกิน ไปละ นั่นพอนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขออนุญาตไปแกล้งหมาก่อนครับ